สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถเข้าใหม่มือสองคัดเกรดค่ะพี่จ๋าคลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่นี่ป้ายเขาเขียนว่ารถเข้าใหม่เนาะนะตอนนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะอยู่ด้านหลังนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 แล้วนะคะน้ำหนึ่งมารีวิวรถเข้าใหม่ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามารับชมรถเข้าใหม่ 4 คันนี้ จะมี Vios 2 คันนะจะเป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวกลางตัว mid มี Honda Jazz อยู่ด้านหลังนะแอบซุ่มอยู่นะแล้วก็จะเป็นตัว Yaris 1.2 เป็นโฉมหน้าใหม่ 4 คันนี้เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไล่ชมกันดีกว่านะเอากุญแจวางไว้หน้ารถเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจรถสวยคัดเกรดนะคะพรีเมียมพี่จ๋าทักมาหาน้ำหนึ่งได้ที่ 096 198 4963 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ฟรีดาวน์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 6 7,000 นะคะ มาดูคันแรกกันจะเป็น Vios นะคะ มีตั้งตรงนี้อยู่ 2 คันด้วยกันจะเป็นตัว High ตัวท็อปสุดค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว mid ที่เป็นตัวรองท็อป คันแรก 1ขอไข่คอควาย 7404 กรุงเทพมหานคร เป็นตัว High ตัวท็อปสุดปี 2020 ไมล์อยู่ประมาณ 50,000 กิโลค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ออปชั่นครบคันเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running Light และในส่วนของแม็กค่ะ พี่จ๋าตัวท็อปเนี่ยแม็กเขาจะพิเศษมาก ๆ เลยนะ แม็กจะเป็นแม็กนะคะ 5 ก้านนะคะ แล้วก็จะเป็นสี two-tone ถ้าเป็นตัว mid นะคะ หรือว่าเป็นตัวรองท็อปนะคะ จะได้เป็น 8 ก้านนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปสุดจะได้เป็นแม็กแบบนี้ค่ะ นี่แม็กเท่กว่าเดิมเลยนะคะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกนะคะ ตัวรองท็อปจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งถ้าเป็นตัวท็อปจะได้เป็นโครเมียมอ่ะอันนี้คือความแตกต่างเล็กน้อยนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าสันเหลี่ยมคมเดิมสวยค่ะ พี่จ๋าตัวนี้นะคะ เป็นปี 2020 เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 50,000 กิโล คันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 789,000 นะ รุ่นนี้ถ้าป้ายแดงนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้ครบค่ะ แล้วก็ได้กุญแจแบบเป็นกุญแจนี่ กุญแจ smart keyless นะคะ กุญแจ smart keyless กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้าแล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยพี่จ๋าตรงนี้นะคะ จะได้เป็นกุญแจแบบว่า กุญแจเขาเรียกว่าอะไรอัจฉริยะนะคะ นี่คือกุญแจของเขาเนาะก็สามารถเปิดปิด เปิดปิดนะเปิดปิดได้กระจกเดิมค่ะอ่ะเปิดดูด้านในกันดีกว่า มาเปิดดูด้านในกันนะคะพวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายและคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start ค่ะนะเป็นปุ่ม push start นะคะ ถ้าเป็นตัว Mid จะเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทตรงนี้ อันนี้จะได้เป็นปุ่ม push start นะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าและเบาะของเขาค่ะ ตัวท็อปสุดเบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำถุงลมนิรภัย 2 ใบคู่หน้านะแล้วตรงนี้จะเดินตะเข็บด้ายสีแดง แล้วตรงนี้ก็จะได้เป็นสีแดงด้วยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายค่ะ หน้าจอนะคะ touch screen มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด แล้วตัวท็อปจะได้กล้องบันทึกภาพหน้ารถมาด้วยนะคะกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาด้วยคอนโซลด้านหน้าดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเลยค่ะ ได้เป็นสีแดงโครงสร้างเดิมรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมีกระจกแต่งหน้าตรงที่บังแดดด้วยนะคะอ่ะมีไฟอ่านแผนที่ค่ะ ทรงสปอร์ตเลย เกียร์นะคะสามารถเป็นsequential นะคะ เปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ สามารถเล่นเกียร์ได้ค่ะนะ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทรถกันไหม เมื่อกี้กุญแจน้ำหนึ่งเอาไว้ไหนเนาะนะสนใจก็ทักเข้ามาได้ อ่ะ นี่กุญแจเอามาสตาร์ทรถกันค่ะพี่จ๋า มาดูเลขไมล์เลขไมล์57,000 กับอีก 56 กิโลก็ถือว่าเลขไมล์ก็ระยะทางผสมไมล์น้อยไมล์57,000นะคะ ไมล์57,000สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ 0961984963 เดี๋ยวไปดูอื่นๆบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปดูอื่นๆบ้างดีกว่าอ่ะเปิดอันนี้ เปิดท้ายนะคะ เปิดท้าย ตัวน็อตเดิมค่ะพี่จ๋าดูโครงสร้างตัวรถดีกว่า มาดูโครงสร้างตัวรถน็อตสภาพน็อตสวยมาก ใครที่สนใจรถสวยคัดเกรด สภาพพรีเมียมทักเข้ามาได้เลย คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินมา รู้สึกว่าตัวไฮเนี่ยเข้ามาแป๊บเดียวไป เข้ามาแป๊บเดียวไปนะ เข้ามาแป๊บเดียวไป คือออกไวมากเนื่องจากว่ารถนะคะ สภาพตัวรถโครงสร้างแล้วก็ตัวท็อป Vios เป็นรถที่อะไหล่หาง่ายนะคะ แล้วก็ค่า maintenance ก็ประหยัดด้วยนะคะอะดูด้านหลังสักนิดนึง มาเปิดดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนี่ ด้านหลังนะคะ ก็กว้างนั่งสบายเลยแหละนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้าย มาดูด้านท้ายค่ะ นี่ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยคันนี้ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใด ๆ ทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะนะคะอ่ะมาดูคันต่อไปอ่ะคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งค่ะ 399,000 ปี 2020 ไมล์57,000 โลนะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Mid ตัวกลางค่ะ ปี 2020 เหมือนกัน คันนี้ราคาอยู่ที่ 5 0 0 0 0ไอ้379,000 คันนี้ 399,000 379,000 ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 600,000 กว่า 600,000น่าจะ 699,000 นะถ้าออกห้างป้ายแดงเกือบ 700,000 แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 789,000 คันนี้ไมล์น่าจะอยู่ประมาณแสนนิดๆ พี่จ๋าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light เหมือนกัน อันนี้นะจะได้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทแม็กแตกต่างกันนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมที่เปิดด้านนอกก็จะแตกต่างกัน มาดูภายในอ่ะเปิดก่อน เปิดดูภายในก่อน คันนี้นะคะพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งเก็บในส่วนของร่องรอยพวงมาลัยให้เราเก็บงานให้อยู่แล้วค่ะ คันท็อปเมื่อกี้ใช่ไหมจะเป็นปุ่มสตาร์ทตรงนี้ อันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะมา นี่ค่ะ เลขไมล์100,000กับอีก 8,000 กิโลก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะพี่จ๋าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่มาจริงๆนะคะอ่ะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะ นี่ มันใกล้ไงมันมีเซ็นเซอร์ถอย มีกล้องบันทึกภาพให้ด้วยนะคะ ปกติแล้วรุ่นนี้จะไม่มีกล้องบันทึกภาพนะคะ แต่อันนี้มีกล้องบันทึกภาพมาให้นะคะอ่ะ ลดเสียงตรงนี้นี่ค่ะ ก็จะมีพวกภาษาให้เลือกนะคะ นี่ก็จะมี FM AM เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดู ภายในเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาจะได้เป็นสี rose gold หรือว่าสีชมพู สีชมพูทองนะคะสีชมพูทองสี rose gold นะคะนี่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ 0961984963ไอ้ตรงขวดน้ำนี่เป็นของเจ้าของเก่าเขาเขาขับมาพี่เจ้าของเก่า หมายถึงว่าจะมีเซลล์นะคะเขาก็ ไปรับรถมาเนาะไม่ได้เอาออกเนาะคือให้ดูว่าเป็นรถสภาพรถเข้าใหม่มาจริงๆค่ะ ใครที่สนใจรถสวยคัดเกรดก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้นี่แม็กจะแตกต่างกันนะคะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้กันสักนิดหนึ่งมีเซ็นเซอร์ถอยให้ค่ะ มาดูฝั่งนี้หน่อย นี่ฝั่งนี้หน่อยนะคะ อ่ะ เดินดูฝั่งเดียวมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ สภาพรถสวยค่ะ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างตัวรถเรารับประกันนะคะ รับประกันค่ะ อยากดูส่วนไหนของรถคันไหนก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เนี่ยจะมีแค่เนี่ยเขาจะเขียนว่าบุบแต่บางทีเรามองไม่เห็นอาจจะเป็นแบบว่ารอยลักยิ้มเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้ดู อ่ะไม่รู้ว่าตรงไหนของเขาก็ไม่รู้แต่ว่า อ๋อมันจะต้องแบบมองไฟเล็กๆน้อยๆนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นี้ค่ะแต่ในส่วนของโครงสร้างตัวรถไม่มีแน่นอนรับประกันนะคะรับประกันตัวรถมาดูคันต่อไปกับ Honda Jazz นี่เขาแอบอยู่นะแอบอยู่ด้านหลังเลยนะคะสาวก Honda Jazz อยู่ไหนเอ่ยตัวนี้เป็นตัว S นะคะ Toyota Vios จะเป็น 1.5 Jazz เป็น Hatchback 5 ประตูที่เป็น 1.5 เหมือนกันจะเป็นตัว S ค่ะเป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดนะคะ Honda Jazz จะมีเป็นตัว 1.5 S ที่เป็นเกียร์แมนนวลแล้วก็ S ที่เป็นเกียร์ออโต้ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะนะคะเป็นเกียร์ออโต้ปี 2021 ไมล์ประมาณ 13,000 โล แสนนิดๆเองปี 21 ค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมได้เป็นสีบรอนซ์เงินมาเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เขาวงอะไรไว้ อ๋อ เป็นในส่วนของเล็กๆน้อยๆค่ะ เนี่ย ขออย่าดราม่า น้ำหนึ่งพามารับชมรถเข้าใหม่ ที่กำลังรอการเก็บงานรอการปรับสภาพตัวเริ่มต้นนะคะ จะได้เป็นในส่วนของล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะคะล้อกระทะพร้อมฝาครอบ การันตีโครงสร้างเดิมค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิมตัว Honda Jazz คันนี้เป็นปี 21 ไมล์ 113,000 โล ออกห้างป้ายแดงประมาณ 594,000 เพราะว่าถ้าเป็นตัวแมนนวลรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 559,000 อันนี้ประมาณ 509,000 ตีไป 600,000 ละกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะประหยัดไปก็เยอะเหมือนกันเหลือเพียงแค่ 49,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ค่ะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กับอีก 80 กว่าบาท อยู่ประมาณนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวได้ เพราะว่าเป็นปี 21 ไงนะคะ ปี 21 22 23 24 25 ประมาณ 3 ปี 3 ปี 4 ปีเนาะ เพราะวันนี้เป็นปี 25 นี้ปี 2021 ค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ ภาษีพรบเรามีต่อให้มาดูภายในสักนิดหนึ่ง คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ จะได้เป็นเบาะผ้า อ่ะ นี่ เป็นเบาะผ้าค่ะ พวงมาลัย 3 ก้านนะคะ หน้าจอ CD FM AM ค่ะ ได้เป็นเบาะผ้า เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตูนะคะให้ดูบนหลังคาน้ำหนึ่งเอากุญแจไปวาง นี่ค่ะ อาจจะมีขี้ฝุ่นบ้างเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยแหละก็รถเข้าใหม่เนาะนี่ เดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพให้หล่อเลยโครงสร้างเดิมที่จะเรารับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งชี้ให้ดูเมื่อกี้เนาะแต่ว่ารับประกันอยู่แล้วค่ะ มาดูสภาพตัวรถได้ มาทดลองขับได้น้ำหนึ่งชอบแจ๊สอย่างหนึ่งซึ่ง Honda Jazz นะคะเขาตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าด้านหลังจะกว้าง กว้างไม่พอนะคะ เบาะด้านหลังพับได้เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาพับเบาะด้านหลังดีกว่า นี่นะคะแล้วพาพับเบาะด้านหลัง อ่ะ เปิดท้ายเลย เปิดท้ายพับเบาะด้านหลังกัน Honda Jazz นะคะ เบาะด้านหลังเขาจะกว้าง อ่ะ เปิดไฟนิดนึง อ่ะ นี่ปึ๊บนะคะ มีไฟสองห้องเก็บสัมภาระด้วย อ่ะ นี่ค่ะ ก็คือจะเรียบจะกว้างมากๆเลย ไปแคมปิ้งได้สาวกแคมปิ้งยกของ แล้วก็เนี่ยปูผ้านอนได้เลย เพราะเขาเป็นพื้นที่เรียบจริงๆ สนใจก็เข้ามาดูสภาพตัวรถได้ค่ะนะรถสภาพสวยคัดเกรด ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็นี่ยกตรงนี้ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ มา เดี๋ยวเอาตรงนี้ขึ้น สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ นี่อ่ะเรียบละมาดู เบาะอาจจะมีแบบว่าคราบเลอะนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาต้องถอดเบาะมาซัก ใครดูคลิปน้ำหนึ่งที่พาไปดูในส่วนของโซนช่างบ้าง ใครเคยดูนะน้ำหนึ่งจะเดี๋ยวเขาจะเอาเบาะไปซักทำความสะอาดให้อยู่แล้ว มาดูอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ใหม่ล่าสุดเลยปี 2023 หมายถึงว่าโฉมเขานะ โฉมใหม่ล่าสุดค่ะของตัว จะบอกว่า minor change จะบอกว่า new เหรอเขา change มานะ คือเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ เปลี่ยนท้ายใหม่ ภายในนะคะ เปลี่ยนวัสดุใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมใหม่ ตัวนี้นะคะเป็นยาริสตัวโฉมหน้า Hammerhead Design หรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือฉลามหัวค้อน ตัวนี้ได้เป็นสีเทามานะคะ จะบอกว่าเป็นเทาแลมโบได้ไหม เทาแลมโบเขาจะออกเป็น อาจจะเป็นฟ้าเข้มนิดนึงไหมอ่ะตีไปเป็นเทาแลมโบละกัน ตัวนี้นะคะจะออกมาประมาณ 4 รุ่นย่อยด้วยกัน จะเป็นตัว 1.2 สปอร์ตเครื่อง1,200นะคะ จะเป็นเครื่องเล็ก เครื่องเล็กกว่า Vios แล้วก็เครื่องเล็กกว่ายา กว่าแจ๊สเครื่องเล็กกว่าแจ๊สกว่า Vios นะคะ เพราะว่า Vios เครื่อง 1.5 แจ๊ส1.5 ตัวนี้ 1.2 ค่ะ เป็นตัวยาริสนะคะ ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลลิตร ตัวนี้นะคะยาริสตัวนี้จะเป็นตัวสมาร์ทซึ่งเป็นตัวกลางนะคะ ปี 2023 ไมล์อยู่ที่ 14,000 โล ใครมองหารถแฮชแบ็ก5ประตูกระฉับกระเฉงขับขี่คล่องตัวแล้วก็ประหยัด ตัวนี้ไมล์14,000น้องๆ ป้ายแดงอีก 1 คัน สภาพสวยสีสวยเนี่ยให้ดูรอบคัน ไมล์14,000 โลค่ะ ตัวนี้ได้เป็นกุญแจแบบว่า นี่ smart keyless เหมือนกัน นะคะ ได้แม็กสี two-tone เหมือนกัน แต่ว่าเป็นแม็ก6ก้านนะคะ จะแตกต่างกับ Vios นะ Vios ถ้าเป็นตัวรองท็อปจะเป็นแม็ก8ก้าน แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นแม็ก5ก้าน กระจกมองข้างได้เป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทรงสปอร์ตเลยนะคะ เสารับสัญญาณได้เป็นครีบฉลามด้วย ซึ่งถ้าเป็นแจ๊สตัวเริ่มต้นจะได้เป็นเสาเนาะ Vios ก็ได้เป็นเสา แต่ตัวนี้ได้เป็นครีบฉลาม เขาเรียกว่าอะไร shark fin นะคะ shark fin มาดูภายในค่ะ ได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยสี ถุงลมนิรภัย7ใบนะจะบอกถุงลมนิรภัยสีดำไหม ถุงลมนิรภัย7ใบได้เป็นเบาะหนังค่ะ พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาค่ะ แล้วก็ได้กุญแจบิดไขสตาร์ทเอ้ยไม่ใช่บิดไขสตาร์ทดิ push start นะคะ ได้กุญแจแบบเป็น push start ค่ะ ภายในนะคะก็กว้างมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดหน้าจอ touch screen แต่ว่ายาริสถ้าให้เทียบกับ แจ๊สนะยาริสเขาพับเบาะด้านหลัง ซึ่งพับไม่ค่อยได้เรียบเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวพับให้ดู พับไม่เรียบเท่าไหร่นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ คือไม่ได้เรียบกับด้านหลังอ่ะขอเปิดดูด้านหลัง สนใจก็ทักเข้ามาได้ 984 963เขาพับไม่เรียบแล้วก็ยาริสเนี่ยเขามีฉากกั้นให้ด้วยเนี่ยจะพับแบบไม่ได้เรียบเหมือน Honda Jazz นะคะ จะประมาณนี้แต่ตรงนี้ก็มีฐานยางรองให้ สนใจทักเข้ามาดูได้ค่ะ 0961984963 ถ้าอยากได้ตัวรถประหยัดนะคะ แล้วก็ดีไซน์ดูสปอร์ตนะคะ รถใหม่ไมล์น้อยก็ดูเป็นตัวยาริสยาริสคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 469,000 จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ค่ะพี่ เนื่องจากว่าเป็นปี 23 ไมล์ 14,000 แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเริ่มต้นซึ่งเป็นตัวกลางนะคะ เป็นตัวกลางปี 2023 ไมล์ 14,000 โล 469,000 สนใจทักเข้ามาได้เลย 0961984963 คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ฟรีดาวน์นะ ส่วนคันนี้ค่ะจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 นะคะ Vios 6,500 แล้วก็ถ้าเป็นตัว Vios ตัว High ตัวท็อปสุดตัวนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ค่ะ ใครสนใจคันไหนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ กับนี่รถเข้าใหม่เห็นไหม ติดป้ายว่ารถเข้าใหม่ไว้นะ สนใจก็ทักเข้ามา 0961984963 ค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่ 4 คันนะ อาจจะจอดแบบว่าไม่ได้เป็นระเบียบเนาะนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เอาละค่ะ ก็สนใจทักเข้ามาได้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ